ลูกอึ่งหลายหลายพี่น้อง เสียดายก็เสียดาย แต่ว่ามันต้องเอาปลามาปล่อยแหม เนี่ย ปลาตะเพียน ปลานิล นี่ตัวใหญ่ๆ กำลังแตกไหมลูกอึ่ง เป็นอึ่งเผาก็อึ่งยางไหม หลายขนาด ไปไต่อึ่งมา อึ่งเผาเนาะ ก็มาปล่อยไว้ตั้งสามคู่พุ่นเด้ เนี่ย มีแต่ลูกอึ่ง กล้องบ่โฟกัสให้เลย เนี่ย แต่ว่ามันต้องเลี้ยงปลานำนะ เพราะว่าขุดบ่อนี่ก็ขุดไว้เลี้ยงปลา แต่อึ่งเพิ่นมาอยู่ มาไข่ใส่ อ้าย กล้องบ่โฟกัสเลย หลายแฮง เป็นดำๆ อยู่ ปลาคือสิกินหมดวะ ซอยบ่ได้เนาะ ได้อึ่งเผา เอาอึ่งเผามาปล่อยอยู่สามคู่ นอกนั้นเป็นอึ่งยางหมด อึ่งยางบ่ได้มาปล่อยเพิ่นดอก เพิ่นอยู่นี่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราสิปล่อยปลาตะเพียนออก ออกบ่ ออกบ่เป็นติ เอา ตายซ้ำ ตายเร็วแท้ ใจเซาะแท้วะ แม่ไข่ซ้ำ นี่ผมมาแป๊บเดียวนะ ตายซ้ำ โอ้ ตายหลาย โอ้ ไข่ โอ้ เสียดายเด้ ตายเร็วแท้ มันไข่ถิ่มไหม มันถูกจับแล้วมันฟ้าวไข่ออก ใจเซาะแท้อีนาง ปลาตัวใดบุไข่ออก เสียดายเด้ ตายก็บ่เป็นหยัง เราก็เอาไปกินคือเก่าแหละ โอ้ พี่น้อง ไข่ มันไข่ใส่กระสอบเลย เนี่ย ไข่เพิ่น ไข่เต็มสอบเลย ไข่บักหลายหนึ่ง เสียดายเนาะ มันคือหยัง ตายเกลื่อนเลย บ่ได้โดนเด้ล่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอ้ย ปล่อยปลานิลต่อ